ดีค่ะ
ครับสวัสดีทีมงานนักศึกษาทุกท่านนะครับ แล้วก็อาจารย์ทิตินันท์นะครับที่เป็นผู้ประสานงานนะครับ ในเรื่องของการจัดอบรมครั้งนี้นะครับ ที่แจ้งมานะครับประมาณ 30 ท่านนะครับนะตอนนี้เข้ามา 25 ท่านนะครับ ก็ อาจจะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะให้น้องๆเข้ามาครบก่อนนะครับ ในระหว่างการอบรมนะฮะสามารถที่จะเปิดไมค์สอบถามได้นะครับนะหรือจะสอบถามมาทางแชทก็ได้นะครับนะ มาตรฐาน ISO IEC 17025 นะครับเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับห้องแลบนะซึ่งอนาคตผมเชื่อว่านะครับเมื่อน้องๆจบไปนะฮะ ถ้าคุณได้ทำงานในองค์กรภาครัฐ หรือว่าเอกชนที่มีห้องแลบนะครับนะคุณจะต้องเจอมาตรฐานตรงนี้แน่นอนนะครับนะก็เป็น โอกาสที่ดีนะครับที่จะได้ เรียนรู้นะฮะก่อนที่จะจบการศึกษานะครับ อย่างน้อยก็ได้มีองค์ความรู้ในส่วนของห้องแลบนะครับนำไปใช้ในส่วนของการสมัครงานในการทำงานในอนาคตนะครับ นะก็หวังว่านะฮะหลักสูตรนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นะให้เข้ากันมาครบก่อนนะฮะตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามา